อู้ พี่น้อง อืม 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 สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพามากิน นี่จ้าพี่น้องจ้าซุปหน่อไม้พร้อมกับข้าวจ้าข้าวก่ำจ้าพี่น้องจ้ามา ปั่นบักใหญ่ๆมาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้าอุ้ย คำแรกแหกหมานจ้าขออนุญาตอืมฝีมืออิย่า อุ้ยแซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา อืม ป้าพี่น้อง โอ้ปะทุ อืม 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 ผักกับ หลากหลายค่ะ ปลาหมึก แห้ง บ้านอีหยังเอิ้นปลาอีฮือ <laughs> กินกับซุปหน่อไม้นี่มันสุดยอดเลยจ้ะ อืม อย่ามันลุยก็ลุกลุกลง มาแข่งในแนวกินหยัง ผักกะแยงก็มีเด้อจ้ะ ผักกะแยงกินกับซุปหน่อไม้ อืม หมากงูเงี้ยว อู้ พี่น้อง แซ่บ เบิด เนื้อแห้งอีหยัง แซ่บแซ่บนัวพอดี ถ้าฝีมืออิย่านี่มันสุดยอด อืม ผักปัง อืม อืม ว้าวแซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ยป๊าดฝีมืออิย่าบ่เคยตกจ้ะแซ่บ แซ่บอีหลีบ่ได้ตั้งย่อง แซ่บพออยากหมดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้สาวปลาสิไปเล่มอีกเนาะจ้ะมื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า